ตอนนี้เดือดจัดเลยนะครับ
โอ้ อย่าทำ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับ AMIGO GANG นะครับ วันนี้ก็มีอะไรสนุกสนุกมาฝากกันอีกแล้วนะครับ วันก่อนนะครับ ผมได้ไปที่ร้านสะดวกซื้อนะครับ ไปซื้อของมาไว้กินนะไปเห็นพวกเจ้า หม่าล่าหม้อไฟมาม่าหม้อไฟพวกนี้นะครับ ก็เลย คิดว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดว่า เราพกไปไหนแล้วเราเกิดว่าไม่อยากกินหม่าล่าไม่อยากกินมาม่าอะไรครับ แต่ว่าอยากกินอย่างอื่น แต่เราจะทำได้ไหมนะครับ โดยการใช้หม้อไฟของมันนะครับ แล้วมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะเอาไปทำอะไรบ้างนะครับ แล้วมันจะเฟี้ยวหรือมันจะเฟล แต่ผมคิดว่าครับ น่าจะเฟี้ยว โอเคครับ เราไม่รอช้าเลยเดี๋ยว ไปกันเลย นี่นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เซเว่นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาซื้อนี่ครับ เจ้าตัว Hot cup นะครับ โดยปกติผมกินก็จะกิน รสหม่าล่านะครับ แต่วันนี้จัดไว้เลย ผมเอาหม่าล่า2อันนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาน้ำยำนะครับ อีกอันหนึ่งแล้วกัน โอเค ไปกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว เราไปจัดกันเลยนะครับ น่าจะเฟี้ยวอ่ะ โอเคนะครับ และตอนนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะครับ ไว้ตรงนี้นะครับ โดยเราจะใช้วัตถุดิบหลักจะเป็นตัวนี้นะครับ Hot Cup หรือว่า ถ้วยร้อนแบบไม่ต้องเติมน้ำร้อนนะครับ แต่ว่าใช้น้ำธรรมดานะครับ เข้าไปทำปฏิกิริยา ผมก็ซื้อมาทั้งหมด3อันนะครับ วันนี้ก็จะทำ3เมนูนะครับ ผมจะทำ ไข่เจียว ไข่ต้ม แล้วก็ไข่ตุ๋นนะครับ มาลองดูกันนะครับว่า เจ้าตัวเนี่ยครับถ้วยร้อนนะครับ สามารถทำเมนูพวกนี้ได้หรือเปล่า อันดับแรกนะครับ เราแกะกันเลยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ภายใน นะฮะ มีฝาปิดให้นะครับ มีเครื่องปรุง แล้วก็มีเส้นมาม่าตัวนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับตัว signature ของมันก็คือตัวถุงทำความร้อนโดย มีปฏิกิริยากับน้ำนะครับโอเคนะครับ แต่ผมจะ เริ่มที่เมนูแรกกันเลยนะครับ แกะเลย นี่ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นถุงผ้าธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันจะมี เจลมีสารอะไรอยู่ในนี้นะครับ ใส่ลงไปเลย แบบนี้ นะครับ แล้วเราก็เอาไข่ใส่ลงไป เราเติมน้ำให้ท่วมเลยนะครับ ดูสิ โอเคครับ เห็นไหมครับ เริ่มเดือดแล้วนะครับ มาใส่น้ำเข้าไปอีก นะครับ ใส่ปุ๊บเดือดปั๊บเลยนะฮะ แล้วก็ได้ชิ้นแรกของเรานะครับ เป็นไข่ต้มนะครับ โอเค เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ก่อน ข้างหน้าเลย ข้างหน้าเลยครับ แล้วเมนูต่อไปนะครับ เราทำเป็นไข่ตุ๋นนะครับ เดี๋ยวดูกัน แกะอีกเหมือนเดิมนะครับ ข้างในก็ หน้าตาน่าจะประมาณ นี้หรือเปล่า คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า อ๋อ เจ้าตัวหม่าล่านะครับ จะมีเห็ดหูหนูขาวด้วย นี่ ไข่ตุ๋นนะครับ แล้วก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า เราจะขอปรุงไข่ก่อนนิดนึง
ขอใส่หอมเข้าไปสักนิดนึงนะครับ พอหอมเสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไป แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสนะครับ ซอสปรุงรส นิดหน่อย แล้วก็ ใส่พริกไทยเข้าไปสักนิดนึง โอเค เดี๋ยวผมจะขอผสมน้ำเข้าไปด้วยนะครับ นิดหน่อย โอเคนะครับตอนนี้เราก็เตรียมไข่ไว้ตุ๋นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตีๆให้เข้ากันนะครับ
โอเค ประมาณนี้แหละ และตอนนี้นะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ คือเตรียม น้ำร้อน ถุงอยู่ไหนวะเนี่ย ฉีกอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ โอเค เหมือนกันนะครับ มาใส่เข้าไปเลย ปึ๊บ เหมือนเดิม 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 แต่ตอนนี้นะครับ ผมจะเอาไข่นะครับ มาเตรียมใส่ที่นี่ไว้ นี่ น่าจะ work อยู่นะผมว่า ครับสำหรับใครนะครับที่คิดว่ามันจะเฟี้ยวหรือไม่เฟี้ยวนะครับ ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับ ว่า มันจะเป็นยังไง แต่ผมคิดว่าน่าจะเฟี้ยวครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาน้ำใส่ ใส่น้ำเข้าไปเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ อะไรบ้างแล้วนะ ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น และก็คือ ไข่เจียวนั่นเองนะครับ ไข่เจียวนี่ครับผมว่าเป็นเมนูยอดนิยมเลยนะครับ เผื่อ ใครหลายๆคนนะครับ อยากจะนำไปใช้นะครับ ลองดูนะครับว่า มันจะเฟลหรือมันจะเฟี้ยวนะครับ เรามาดูกัน โอเคนะครับ ตอนนี้ ไม่มีถ้วยอันนี้แล้วอ่ะเอาไว้เจียวไข่อ่ะ เดี๋ยวผมแกะเลยก็แล้วกัน สำหรับใครนะครับที่ถามว่า ตกลงแล้วถ้วยร้อนเนี่ยครับ ที่เป็นมาม่าเนี่ยครับ มันถ้วยละเท่าไหร่นะครับ ราคาจะอยู่ที่ ถ้วยละ 35 บาทนะครับ ที่เซเว่นนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ โอเคครับ เจียวไข่เสร็จแล้วก็ จะเตรียมซอยหอมใส่เหมือนกันนะครับ เพราะผม ค่อนข้างชอบ นะครับ ใส่ไปหมดเลย โอเคนะครับ ตึ้งตึงตึ้งตึง ใส่เข้าไปเลย โอเค ใส่แล้วก็ตีตีก่อนนะครับ แล้วก็มาปรุงด้วยซอสปรุงรสเหมือนเดิมนะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ครับ เอาตามที่เราชอบนะครับ แล้วก็พริกไทย โอเค หลังจากใส่พริกไทยแล้ว ผมก็จะตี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  เฮ้ย เอางี้ไหม ผมคิดว่านะ ไข่เจียวอ่ะ เราใส่ผงอันนี้เข้าไปสักนิดนึงไหม ผงหม่าล่านะครับ เป็นผงเครื่องปรุงที่เขามีแถมมาให้ เฮ้ย ลองดู ลองดู ผมว่าน่าจะเฟี้ยว นี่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  ใส่เลย ใส่เลย นี่นะครับ ใส่เข้าไป โอ้ย แดงขึ้นมาเลยอ่ะ โอเค ใส่ไปเท่านี้ก่อนก็พอนะฮะ โอ้โห กลิ่นหม่าล่า มาเลย โอ้ โคตรเฟี้ยวอ่ะ เฟี้ยวแน่เฟี้ยวแน่ชัวร์ โอเคนะครับ เราตีไข่ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาเตรียมนี่เลย ที่ทำความร้อนเหมือนเดิม เขามีแถมมาให้นะ โอเค ใส่เข้าไปเหมือนเดิม แล้วไข่เจียวนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องใช้น้ำมัน เดี๋ยวเราจะลองเอาน้ำมันใส่เข้าไปเลย ไม่ต้องเยอะนะครับเหมือนเราทอดไข่นี่แหละไข่แค่ฟองเดียวเอง นี่ใส่เคลือบไว้เคลือบไว้ นี่เดี๋ยวเรารอให้ ไอ้ตัว เตาของไข่เจียวเราเดือดกว่านี้ก่อนนะครับ ลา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 นี่นะครับ แดงจัดๆอ่ะ โอเคนะครับ ระหว่างนี้น้ำมันกำลังเริ่มร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียม กระเทียมไว้เลย ทอดไข่อ่ะมันต้องใส่กระเทียม ไม่ต้องเอาเปลือกออกหมดนะครับผมว่า ไว้ ไม่รู้เหมือนกันเห็น ไปซื้อที่ไหนนะครับเขาก็จะ ไม่เอาเปลือกออกไม่รู้ว่าเขาขี้เกียจหรือว่ามันเป็น สูตรหรือเป็นอะไรนะครับ โอเค บีบไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เตรียมกระเทียมเรียบร้อยแล้วใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวรอให้ กระเทียม กับน้ำมันร้อนสักนิดนึงนะครับเพื่อกระเทียมจะได้หอมๆนะครับ อ๋อตอนนี้ได้กลิ่นกระเทียมขึ้นมาแล้วครับ จริงๆจริงๆ กลิ่นเหมือนไข่เจียวเลยอ่ะ โอเคโอเคกระเทียมหอมแล้วเดี๋ยวเราเอาไข่ใส่เข้าไปเลย ไข่เจียวหม่าล่านะครับ นี่ ใส่เข้าไปแล้วใส่เข้าไปแล้ว เราปิดฝาช่วยนิดนึงนะครับ นี่ครับ เริ่มมีควัน ระเหยระอุออกมาแล้วนะครับ ขอเช็คหน่อย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่คืออะไรคือไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ ดูนะครับ นี่ขอบมันเห็นไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สถานการณ์ของไข่เจียวตอนนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นไข่เจียวอยู่ แต่ว่าเหมือน กระทะมันเล็กนะครับ แล้วก็ มันก็เลยจะหนาๆนิดนึง ตอนนี้นะครับ ทั้งสองเมนูแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มหรือไข่ตุ๋นนะครับ ตอนนี้ได้สงบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีความร้อนระอุขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่า ยังมีความร้อนอยู่ในถ้วยอยู่นะครับ เหมือน สารที่อยู่ในถุงทำความร้อนนะครับ น่าจะถูกใช้งานไปจนหมดแล้วนะครับ มันก็ ไม่เดือดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเจ้าตัวสุดท้ายนะครับ ไข่เจียวของเรา มาลุ้นกันนะครับว่าก่อนที่มันจะ หายเดือดนะครับ มันจะสุกไหม
2,000 years later.
มันจะสุกไหมวะเนี่ย เมื่อกี้ประมาณกี่นาทีอะไอตัวหม้อนั้นอะที่มันกว่าจะเดือดหมดอะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าหม้อของเรานะครับ จะเดือดน้อยลงแล้วนะครับ ฟังจากเสียงนะครับ น่าจะสุกแหละ เดี๋ยวเราจัดใส่จานกันเลยนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ เราได้จานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราเอาไข่เจียวของเรานะครับ จัดใส่จานเลย มันไม่เดือดแล้วนะครับ นะครับ ประเมินสถานการณ์ดูนะครับ เจ้าไข่เจียวของเรา นี่ โอเคนะครับ หลังจากเราเตรียมไข่เจียวใส่จานเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีก2เมนูที่เราได้ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ นั่นก็คือไข่ตุ๋นและก็ไข่ต้มนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดู ไข่ตุ๋นกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ 1 2 3 ทาดามโอ้โห ไข่ตุ๋นนะครับ ประสบผลสำเร็จนะครับ นี่ เป็นไข่ตุ๋นแบบของจริงเลยนี่ หอมจัด นะครับ สรุปว่าไข่ตุ๋นเฟี้ยวครับ นี่ และมาดูกันอีกหนึ่งเมนูนะครับ เพราะว่าไข่ตุ๋นเนี่ย ตอกออกจากฟองใช่ไหมแล้วเราเอามาใส่มันก็อาจจะสุกง่ายกว่านะครับ เมนูสุดท้ายที่เราได้เตรียมไว้ตั้งแต่อันแรกเลย นั่นก็คือ ไข่ต้มนะครับ ขอดูก่อน นี่ โห ถุงแบบบวมปึ่งเลยอ่ะ นี่ฮะ สภาพนี้เลยนะครับเอาทิ้งเลยนะครับ ร้อน โอเคเรามาดูไข่กันนะครับ มาดูกัน เฮ้ยนิ่มๆอยู่ เฮ้ย ไข่ต้ม ไข่ต้มต้มไข่ไข่ต้ม นะครับสรุปว่าไข่ต้มนะฮะ เฟี้ยวครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงมือกินกันเลยนะครับไม่แน่ใจว่าข้างในเนี่ยไข่ต้มน่ะมันสุกหรือเปล่า ดูว่ามันจะสุกเลเวลไหนนะครับ โอ้โห สุกคือสุกเลยอะครับ สุกแบบ ไม่มีอะไรกันนะฮะ นี่ใส่นิดหน่อย พริกไทยใส่เข้าไปอีกนะครับ นี่ ดูกันนะครับ ไข่ต้มหม้อไฟ แขนจัด <coughs> โอเคครับสรุปจัดว่าเฟี้ยวนะครับ แล้วเรามาดู เมนูต่อไปเจ้าไข่ตุ๋น นี่ ช้อนเดิมช้อนเดิม ไข่ตุ๋นนี้เราใส่อะไรลงไปบ้างนะหอมแดงซอยนะครับแล้วก็ พริกไทยแล้วก็ซอสปรุงรสโอเค นี่ ดึงๆเลยอ่ะ อันนี้อร่อยจริง อร่อยจัดอะ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ ได้เลยแหละ ได้เลยอ่ะได้คือได้เลยอ่ะ โอเค สำหรับ2เมนูแรกนะครับทั้งไข่ต้มแล้วก็ไข่ตุ๋นนะครับสรุปว่า perfect นะครับ แต่ว่าเรามาดูเมนูสุดท้ายกันนะครับที่ เป็นเมนูที่เราค่อนข้างเป็นห่วงนิดนึงนะครับ นั่นก็คือไข่เจียวของเรานั่นเองนะครับ ไข่เจียวของเรานะครับ นี่ดูหน้าตาซะก่อน หน้าตาซะก่อน หน้าตาน่ากินอยู่ สีสันก็ได้อยู่ ถ้าเทียบกับไข่ตุ๋นน่ะ เห็นไหม แต่ไข่ตุ๋นอร่อยจัด อร่อยจริง แล้วเราจะมาลองชิมกันเลยนะครับสำหรับเจ้าไข่เจียวหม้อไฟ นี่ก่อน กระเทียมด้วยกระเทียมด้วย เราจะใส่อะไรไปบ้างนะ หอมแดงซอย กระเทียม พริกไทย ซอสปรุงรส และก็ ผงปรุงรสหม่าล่านะครับ มาดูกันนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยก็ดีอ่ะ อร่อยเฉย เยโด อร่อย มีความเปรี้ยวๆนะครับ แล้วก็มี แบบ เผ็ดแบบปลาแรมปลาแรมมา ไม่เผ็ดมากครับ ไม่เผ็ดมาก แล้วก็ไม่ถึงกับลิ้นชาแบบ แค่มีความรู้สึกเฉยๆมีเปรี้ยวๆแบบเผ็ดๆนิดนึง สรุปว่านะฮะ ไข่เจียวหม้อไฟของเรา จัดว่าเฟี้ยวครับ โอ้โห งั้นก็ จะรออะไรครับ ผมขออนุญาตไป จัดกับข้าวสวยร้อนๆก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครดูคลิปนี้แล้วครับ เกิดว่าชอบใจนะครับ ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ AMIGO GANG นะครับ แล้วเราจะมาทำคลิปใหม่ๆ สนุกๆกันให้ดูกันอีกครั้งนะครับ โอเคครับผมแล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 3 เมนูนะครับ 3 เมนูหม้อไฟนะครับ ที่เราเอามาทำไข่ต้มไข่ตุ๋นไข่เจียวนะครับ หรือว่า 3 เมนูนะครับ จัดว่าเฟี้ยวนะครับ บอกแล้วมันน่าจะเฟี้ยว มันก็ต้องเฟี้ยวดิใช่เปล่า นะ แล้วอย่าลืมนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเรา อย่าลืมกดออดนะครับ กดออดช่อง AMIGO GANG ไว้ด้วย